สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง เรื่องสั้นวันนี้ ฟังเพื่อคลายเครียด เล่าโดย เจ้าป่าคลาทมค่ะ สาวใช้ตำแซ่บ คฤหาสน์หลังใหญ่ มีคนดูแลรับใช้หลายคน หลายตำแหน่ง มีทายาทสืบสกุลสามคน คนสุดท้อง ชื่อคุณเล็กเป็นผู้ชาย ทุกคนในบ้านรักและตามใจมาก อารมณ์เธอขึ้นขึ้นลงลงขี้หงุดหงิด ตามใจตัวเองจนเคยตัว คุณนายจึงให้แจ๋วสาวใช้มาคอยรับใช้อย่างใกล้ชิด ด้วยรูปร่างที่สูงใหญ่ขาวหล่อแถมรวย ทำให้สาวๆเข้ามาหาถึงบ้านแทบทุกวัน แต่คุณเล็กก็ไม่เคยง้อหรือสนใจผู้หญิงคนไหนเป็นพิเศษ และเป็นเด็กไม่รู้จักโต ชอบใส่บ็อกเซอร์เดินโชว์หุ่นไปรอบๆบ้าน วันนี้ถึงวันที่แจ๋วจะต้องขึ้นไปทำความสะอาดห้องนอนของคุณเล็ก เธอจึงถือวิสาสะผลักประตูเข้าไปคิดว่าคุณเล็กคงไม่อยู่ คุณเล็กกำลังวิดพื้นด้วยร่างกายที่เปล่าเปลือย โอ้ยพี่แจ๋ว ทำไมเข้ามาไม่เคาะประตูก่อน คุณเล็กคว้าผ้ามาปิดร่างเอาไว้ ขอโทษค่ะขอโทษค่ะเดี๋ยวพี่แจ๋วจะออกไปก่อน แจ๋วตอบด้วยเสียงอันสั่นงันงก ไม่ต้องพี่แจ๋ว เดี๋ยวผมจะอาบน้ำแล้วจะลงไปข้างล่างเลย พี่แจ๋วทำไปเถอะ คุณเล็กรีบเข้าไปอาบน้ำปล่อยให้แจ๋วสาวใช้นั่งจินตนาการฝันหวานอยู่ข้างเตียง ใบหน้าสาวใช้ยังถอดสีอยู่เพราะยังไม่ลืมภาพเปลือยเมื่อกี้ เสียงเปิดฝักบัวในห้องน้ำ ความแรงของน้ำที่มาปะทะร่าง แจ๋วสาวใช้รู้สึกได้และจินตนาการออก กำลังคิดว่าเธอเอาฟองสบู่ที่นุ่ม ลูบไล้เรือนร่างกายตั้งแต่หัวจรดเท้าของคุณชายเล็กอยู่ พี่แจ๋วพี่แจ๋วนอนหลับแล้วเหรอ เสียงคุณชายเล็กเรียกสาวใช้ที่กำลังนั่ง เสียงคุณชายเล็กเรียกสาวใช้ที่กำลังนั่งพิงอยู่ปลายเตียง นั่งเหม่ออะไรฮะ แจ๋วก็ได้แต่ส่งยิ้มเก้อให้รีบลุกไปจัดเตียงทันที คุณเล็กก็เดินออกจากห้องไปทั้งที่ยังนุ่งผ้าเช็ดตัวอยู่ แจ๋วจัดเตียงไม่นานก็เสร็จ จะต้องรีบลงไปเตรียมอาหารให้คุณเล็กต่อ เดินลงไปชั้นล่างมองหาคุณเล็กก็ไม่พบ จึงเดินเข้าไปในห้องครัวได้ยินเสียงน้ำเปิดไว้ไหลเบาๆ เห็นคุณเล็กยืนหันหลังอยู่ที่อ่างล้างมือ เธอจึงหยุดยืนดูเพราะยังไม่อยากเข้าไปตอนนี้ คุณเล็กก็ไม่ยอมออกมาสักที คุณเล็กเริ่มขยับข้อศอกซ้ายขวาพร้อมๆกันโยกเข้าออกเข้าออก ช้าบ้างเร็วบ้างสลับกัน เป็นจังหวะของมัน สาวใช้ทำตาโตเพราะนึกในแง่ร้าย สมองของเธอมีแต่เรื่องสัปดน ขยับตัวเข้ามาข้างเคาน์เตอร์ และเห็นคุณเล็กก็ยังทำอีกนั้นต่อไป เธอยืนนิ่งเงียบอยู่ตรงนั้น คุณเล็กเอื้อมมือไปปิดน้ำก๊อก ยืนบ่นพึมพำอยู่ตรงนั้นเบาๆด้วยน้ำเสียงดูมีโมโห เฮ้ย ไม่ถนัดเลย ใครจะไปทำเป็น มีเคยมีแต่คนทำให้เมื่อไหร่แจ๋วจะลงมานะ อยากจะแย่อยู่แล้ว ปวดท้องไปหมด แจ๋วได้ยินชัดเจนเต็มหูใจคอไม่ค่อยดีไม่ค่อยกล้า จะขยับออกจากเคาน์เตอร์ไป คราวนี้คุณเล็กเธอตะโกนลั่น พี่แจ๋ว พี่แจ๋ว เสร็จแล้วยัง ลงมาช่วยหน่อยสิ แจ๋วเริ่มใจสั่นขวัญหนีดีฝ่อ จะเข้าไปตอนไหนดี ตอนนี้ก็ยังไม่กล้า เธอค่อยๆโผล่หัวขึ้นมาเหนือเคาน์เตอร์ เห็นคุณเล็กกำลังทำท่าเหมือนเดิมอยู่ แต่เธอก็รวบรวมความกล้า ส่งเสียงสั่นๆออกไป คุณเล็ก คุณเล็ก สองคำที่เธอเรียก เขาหันควับกลับมาทันที ในมือทั้งสองถือมีดและมะละกออยู่ แจ๋วเห็นก็โล่งอกส่งเสียงแป๋นๆออกไป คุณเล็กทำอะไรคะ แล้วเธอก็เดินเข้าไปหา มองดูเศษมะละกอที่กระเด็นติดทั่วตัว อยากกินส้มตำแบบวันนั้นน่ะ พี่แจ๋ว ผมเห็นพี่แจ๋วกำลังยุ่งหลู่เลยลงมาสับมะละกอรอ ยากมากเลยนะกว่าจะได้กินส้มตำสักจาน ไม่ยากหรอกค่ะ เดี๋ยวพี่แจ๋วจะตำให้แซ่บๆเลยนะคะ แจ๋วรีบรับมะละกอจากมือคุณเล็ก ไปจัดการตำส้มตำปูปลาร้าแซ่บๆ ให้เจ้านายน้อยทานอย่างเอร็ดอร่อย คลิปนี้ก็จบลงแล้วนะคะ ฟังเพื่อความสนุกสนานคลายเครียด กดติดตามด้วยค่ะ